สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาต้องก็ยายสุเพียนคือเก่าล่ะค่ะ รู้สึกว่ายายสุเพียนสิหมานกว่าหมู่ แยกกระตากันเด้อค่ะมื้อนี้บ่ร่วมกัน น่ะ ย่างตามกับบ่ได้เด้อพี่น้อง ย่างหนี้ดุยดุยดุย ไปส่องกระตาแล้วกันนะ ให้เบิ่งแน่นะกระตานั่น โอ้ย หายไปเงียบเงียบ โอ้ ทันทันทัน เอ้ยยา อีบยา มันนี่มาเมืองกระตาอีหนุ่ยเด้อพี่น้อง เฮ้เฮ้ แต่คือกัน เอาเลยกระดอกนี่เลย โอ้ โอ้ดอกใหญ่ ดอกนี้ อยู่ยากเนี่ย ขายาว แม่มาเห็น หาทางเขาก่อนมานี่ เขาเนี่ย เอาดอกนี้ก่อน บานเทเลอร์เลยนะคะพี่น้อง แล้วก็เอาดอกนี้ ให้ยังปล่อยให้เฮ็ดบานยะ เอ้ยหนุ่ยบ่มาเหมือนเดียวป่านี่ ทานเลือดอีกแล้ว แม่นอยู่ จูม เห็ดปวกดอกเดียว นี่ค่ะ เห็ดทานพี่น้อง เห็ดเขาไข่ เห็ดเขาไข่เขียวหอม หอมด้วยค่ะเนี่ย ดอกนึง หอมอยู่ เอาไปปนให้น้องอินเด้อพี่น้อง หมักกินแห้ง บ่พอสิได้ขายดอกมันนี่เขาซ้ายเอาโผด7 โมงยังมาหอดดงโอ้ย พออีกแล้วดอกนึง โอ้งามแต่ดอกนี่ ยังแข็งอยู่เลย ปอดมาพอกันตอนเถายะ อีพอ แม่นบ่ล่ะนี่ อุ้ย อุ้ยบ่ต้องไปดอกกระสัน อยู่นี่ละ ยังได้จังแต่เก็บแต่เห็ดเขาแป้งยะ พอของเสียบอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็ดผึ่งเขากำ พี่น้องบ้านพื้อบ่เคยกินเด้อค่ะหน่วยบอกว่าให้เก็บมาแกงมึงผัดว่าเก็บมาแกงกินเมื่อวานหมอหนึ่งติดใจว่าสัน มาหยาดอีหน่วยก็น่าแล้วว่ามื้อนี้แล้วว่า เห็นบ่ เห็นบ่คะ นี่เห็ดหลุม เอ้า ล้ม ยังสวยๆอยู่เลย จังว่าล่ะพี่น้อง นี่เห็ดข้าวแป้ง แซ่บคือกันเด้นี่ ผึ้งข้าวก่ำพี่น้อง เอ้ย ถึงสิแหล่กะแหล่แซ่บ คือคนดำนั่นแหละพี่น้อง เออ คนดำมันแซ่บเลย ดอกยางใหญ่ ยาย มานี่ มานี่เร็ว มันคืออยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
มันเป็นผะใด หาหมู่มันทั่ว มันจั่งใดวะ
มันเป็นคอย
มันเป็นผะใดล่ะยายนี่
มันเห็ดปวกดอกเดียวนี่เด้อ
โอ้ย เห็ดปวกดอกเดียวบานนี่คือใหญ่แท้วะ เห็ดปวกบาดเดียวดงนี่แหม เฮ้ย ยืมเสียมเนี่ย หนึ่ง สอง เอ้ย ปาด พี่น้อง ให้กาเห็ดปวกตาด อีโพดอีแม่กูยา เห็ดปวกตาด ยายว่า อู้ เล็บอีหนุ่ยยา หลังดำละเว้ย ถ้าห้อยโก้ยป้านนี่ หลังดำ ปาด เขาผัดบ่เอาสูไปนำเนาะ
ออกใกล้หมู่เด้
เออ ออกใกล้หมู่เขาเลยบ่เอาไปนำจ้ะ ไปกับอีหนุ่ยก็ได้ เห็ดเผิ้งกำลังดอกงามๆพี่น้อง มึง รุ่นนี้เลยค่ะนี่ น่ะ ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกับสิตัดขา เชื้อมันบ่ได้อยู่ในขามันดอกเด้อพี่น้องเอ้ย มันอยู่ใต้ใบ ใต้ดอกมันพุ้นแหละ ย่านดราม่านะ เปิดกล่องปุ๊บ แมวก็แล่นมาหาปั๊บ เสียงคนเฒ่าเรามานัดกันไป เอาเกลือ นอนหลับ นอนหลับ โอ้ เอากล้วยมาให้มันติ
เออ เอา
จ้า
ว่าป้องไว้ไก่ที่แตกเบิดได้รวมนะบ่สองงุม
บ่ ขอบคุณค่ะ ยังกินเป็น
เออ
อีหยังก็จะกิน
กูเห็นมันตุกปวดเยี่ยมโรงงานเงินได้มันยังอยู่ไหว
นั่นได้มันมาละนี่ <laughs> อ้าวนี่
อยู่ไหว
ยายเอากล้วยมาให้ลูกขอบคุณครับ
อู้อู้อู้เก่งเก่ง
ขอบคุณครับยายใบก่อน พูนยายใบอยู่ทางพูน
เออเก่งเก่งทั้งนี้ทั้งนี้
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
เอออู้
เอออ้าว
เก่งเก่งหลากู
กินเบิร์ดได้นี่ในฉับพลันเลยได้นี่สี่หน่วยนี่
เออ มือนั่นกูเอิญมาเนอะแบะอีเพียงว่าแลกทะเลทะเลมาหา
เออ <laughs> เดี๋ยวจังนอนไหม
กะกูเอิญมันดู
ยายแล้วเอา กล้วยมาให้บักจัดเปิดด้วยค่ะยายใบ บางนี่นอนอยู่บางแม่ลบลงมา ตื่นจ่อย สังเกตมึงว่าหมู่เฮาสิบ่ตัดขาอยู่ในดง เป็นบางอัน แต่ตัดขามันกะเหี่ยวเร็วจังว่าแหละพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจว่าสิบ่ขายเด้อค่ะ ตั้งใจว่าสิ เฮ็ดป่นให้ลูกสาว ขอบคุณครับ สวัสดีครับโอ้กินจ่วย สวัสดีครับก่อนลูก อ่ะสวัสดีพร้อมกล้วยก็ได้ลูกไม่เป็นไร ก็ตื่นแล้วแท้สวัสดีครับเอ้า โอ้เห็ดจังไดมานี่ อย่าไปเห็ดกระตายยายจ๋าด้วยนะ อะไรนะแม่ไม่ได้เห็ดยายไม่ได้เห็ดเลยมากินน้ำยายเหรอ แล้วแม่ทำเห็ดก่อนนะ หลังจากเก็บมาได้แล้วก็มานั่งตัดขากันจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือการล้างนะคะ มื้อนี้ก็ ว่าได้บ่ค่อยหลายปานใดดอกค่ะ เข้าป่าก็7 โมงแล้ว นี่ระหว่างพางนี่พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วก็อยู่ข้างๆนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มาอ้อยแม่กินหมอนนมหมอนนมแล้วว่า โอ้ยจะอีหยังของเขาดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ อุ้ยสะอ้อนคัก ว่าบ่ขายดอกค่ะเดี๋ยวสิเก็บไว้เฮ็ดกับข้าวกินแลง เพราะว่าป่นเห็ดเข้าไข่2 มื้อ3 มื้อติดกันเด็กน้อยถูกใจแรงค่ะ มื้อแลงก็เลยออเดอร์อีกเด้อค่ะ
กิน เลย เลยกับ มัน มันใหญ่ครับ
กินให้อร่อยครับ
ได้ลูก
โอ้กินไป
ฉันกินได้ไหม เลย
ผลงานมื้อนี้ละค่ะพี่น้อง หลังจากล้างแล้วนะคะก็สวยงาม เมื่อมื้อแลงแม่หนุ่ยสิป่นเห็ดเขาไข่ให้พี่อิงเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปกัน เมนูป่นเห็ดให้พี่อิงอิงตามคำสัญญาค่ะพี่น้อง พี่อิงอิงบอกว่าอยากกินป่นเห็ด นี่คือเห็ดที่แม่หนุ่ยเก็บมาได้แม่หนุ่ยก็เลือกเอาเฉพาะดอกบานๆนะคะ มาเฮ็ดอาหาร ดอกจูมก็แยกไว้ต่างหากเด้อค่ะ นี่ค่ะ ป่นเห็ดเขาไข่รอบนี้สิใส่ปลาทูเค็มเด้อค่ะพี่น้องไปเดี๋ยวสิไปปิ้งปลาทูเค็มล่ะค่ะป่นถ้วยนี้ใส่น้องอิงตำกินเองเด้อค่ะพี่น้อง
พอน้องอิงอยากกินด้วยค่ะมา
เอาเริ่มเลย นี
ใส่บักพ่ริกใส่บักพริก
แม่หนุ่ยเทลงเอง
แม่ไม่ให้บักพริก
อ้าวเคี่ยวลงลูก
เสียดายเสียดาย
แม่หนุ่ยใส่ปลาทูเค็มเด้อค่ะ
มาต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
แมวก็มานั่งขากลางโอ้ย
มันมีดอกกลางเกิน
เอาตามเสร็จแล้วเอาเห็ดลงไปเลยลูก
ไปไม่ได้แม่
มันมีน้ำ เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
ค่อยๆเคลียร์ลงลูก มันมีน้ำ อ้าวตาม
ยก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 
ระวังมันผงใส่ตา
โดนผมกระเด็นนี้ดิ
เฮ็ดเป็นเส้นๆนี่คือบักขามอ่อนเด้อค่ะพี่น้องเอาไปหยังตำรวมกันไปเลย เอาใส่ผงชูรส
มาเลยมันมาเลยมันมาเลยมันมา
เร็วๆๆบักจัดเปิดมาแล้ว อู้ใส่หลายแต่ว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อีกเมนูหนึ่งที่แม่หนุ่ยสิเฮ็ดก็คือก้อยเห็ดขมเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิก้อยลงไปให้ตาแล้วก็แจกไปทางเฮือน ตาเลนเฮือน น้องอัญชลีเด้อค่ะแล้วก็ยายวัน ไปเมืองค่ะเดี๋ยวหนุ่ยสิตักแจกกันไปให้ทุกคนเลยค่ะ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเครื่องก็ตามมีตามเกิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้าวคั่วผงชูรสพริกแห้งน้ำปลาแดกนะคะแล้วก็เมนูอัน อุปกรณ์ใจรักของมันเลยก็คือเห็ดขมค่ะเจ้านี่ก็ต้มแล้วก็หั่นให้มันหน่อยๆแน่แล้วเด้อค่ะ ไปเดี๋ยวใส่พี่อิงทายให้มันหน่อยสิปรุงให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่เลิกเรียนมาแล้ว สภาพเป็นจังซี่ค่ะ เอาไปทายให้แม่อันดับแรกนะคะ ใส่ หอมแดงลงไปลูก อันนี้เอาถ้วยข้าวพ่อใหญ่จัดเปิดมาใส่แล้วเด้อค่ะเขาเป็นบาวแล้วเขาก็บ่ใส่ถ้วยแบบนี้ล่ะค่ะเขาใส่ถ้วยคือคนใหญ่ล่ะเขาว่า เป็นหนุ่มแล้วเขาว่านะ ค่ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไป บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก้อยเห็ดขมนะ จักสอนหนึ่ง ถ้วยหนึ่ง เอาคนหยวกหยวก ต่อไป ใส่พริกป่น จักสอนหนึ่งค่ะ ใส่ผงเอลซ่า ไม่ต้องมองว่าเท่าไหร่นะคะเอาตามที่เราชอบ ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ไปคน ใส่ผักลงไป
ผักที่เดี๋ยวหนูขอซิมเลยบ่
ได้
อยากซิมน้องอิงกับกินเป็นได้อค่ะบ่เป็นว่าน้องอิงสิกินบ่เป็นได้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง
เอาซิมึง
ซิม
ล้างมือยังเยอะ เดี๋ยวสิได้ตักลงไปให้ตา
หาตัวแบบ
หายยังนั่น
หาตัวใหญ่ๆนี่เนี่ยได้
อุ้ย เอาเป็นจะได้ อ้าวโอเคเอาซิมได้แล้วไหมไง
แม่ขอถามแม่แม่ต้มเห็ดขมอย่างใดมันคือบ่ขม
เอา มันบ่ยากเลยต้มเห็ดขมอ่ะไปหาใบรางจืดมาต้มใส่ เห็นบ่ความขมขนาดนี้เด็กน้อยกินได้
มันบ่ขมเลย
นะ
นี่ จนงั้นก็กินได้
อ้าวเดี๋ยวป่นเห็ดไข่สิกินบ่มานี่
กิน
เอา ไปแบ่งปูดก้อยเห็ดขมพี่น้อง นี่ก้อยเห็ดขมไปแจกจ่ายเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะป่นเห็ดไข่ใส่ปลาทูเค็ม กับก้อยเห็ดขมนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง นี่ก็ผักสดในฮั้วในสวนเฮาเองนะคะ เป็นตากินบ่คะ คลิปนี้ก็สิจบไปนำพ่อใหญ่จัดเปิดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มึงค่ะ แล้วมาสะของใส่เดิ่น ผุนคือลูกสมุนเราค่ะ โตขาวๆ ผุนคลอดลูกเมื่อคืน พี่น้องเอ้ย แมวออกลูกสองโตละค่ะ มึงค่ะ สาวหนุ่ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มึงถั่วมึงถั่ว เกเรนะลูก มึง มึง
แล้วก็จะเป็นอันน้องอิงอิงนะ น้องอิง
คลิปนี้ก็จบลงไปส่ำนี้ละค่ะ พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เฮาสามคนแม่ลูกเด้อค่ะ สู้ต่อไปค่ะ บ่ว่าแต่ไผก็สู้ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ